สวัสดีครับผม Kru Pank นะครับและนี่คือดรชัว Chennel ครับคลิปในวันนี้นะครับอาจารย์จะมาสอนวิธีในการใช้งานโมดูลในการเก็บค่าต่างๆนะครับเพื่อที่จะเรียกใช้งานค่านั้นๆนะครับในฟอร์มอื่นๆนะครับ การใช้งานโมดูลในลักษณะนี้นะครับเราจะมีวิธีการเขียนโค้ดยังไง เข้าไปดูกันเลย โอเคนะครับในเบื้องต้นนะครับอาจารย์จะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาโปรเจกต์หนึ่งแล้วกันนะครับตั้งชื่อว่า module underscore test นะครับ test นะครับ พอเรากดที่ปุ่มโอเคนะครับเราก็จะได้ฟอร์มหนึ่งขึ้นมานะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทดสอบในการเรียกใช้งานข้อมูลนั้นๆนะครับไว้สัก3ฟอร์มแล้วกันนะเดี๋ยวอาจารย์จะเพิ่มฟอร์มขึ้นมาอีก2ฟอร์มนะครับ คลิกที่ module test นะครับหรือว่าชื่อโปรเจกต์ของเรานะครับในส่วนของ Solution Explorer นะครับคลิกขวานะครับเลือก Add แล้วก็เลือก Windows Form นะครับ ใช้เป็นฟอร์ม 2 ไปเลยละกันนะครับนะแล้วก็คลิกขวาที่ชื่อโปรเจกต์อีกทีนึงนะครับแล้วก็ Add แล้วก็ Windows Form นะครับ จากนั้นกด Add นะครับเพื่อที่จะ add ฟอร์มเข้ามาณตอนนี้เรามีฟอร์มอยู่ 3 ฟอร์มแล้วนะครับในส่วนของ Solution Explorer อาจารย์จะให้ฟอร์มแรกนะครับเป็นฟอร์มที่บันทึกข้อมูลเก็บไว้ยังโมดูลนะดังนั้นนะครับเราจะต้องใช้โมดูลเป็นตัวกลางในการเก็บค่าไว้นะครับดังนั้นมาที่ในส่วนของ Solution Explorer อีกทีหนึ่งครับคลิกขวานะครับเลือก Add เลือกโมดูลเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับในส่วนของชื่อโมดูลเราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะอาจารย์ขอไม่ตั้งชื่อแล้วกันนะครับอาจารย์กด Add เลยนะครับจะสังเกตเห็นว่าในส่วนของ Solution Explorer นั้นจะมีโมดูลขึ้นมาอยู่1โมดูลนะครับเป็นชื่อ default ของเขาก็คือโมดูล1นะครับนะ และนี่ก็คือในส่วนของการ coding ของโมดูล1นะเห็นไหมครับ โมดูลวรรคด้วยโมดูล1ก็คือชื่อของเขานั่นเองจากนั้นนะครับอาจารย์จะสร้างตัวแปรในการเก็บค่าไว้สัก3ตัวแล้วกันการสร้างตัวแปรมาเก็บค่าไว้นะครับเราจะไม่ใช้ Dim นะ อาจารย์จะใช้เป็น public แทนนะครับ เห็นไหมครับ public นะครับแล้วก็ตามด้วยชื่อตัวแปรนะครับอาจารย์จะตั้งชื่อตัวแปรว่า full name แล้วกันนะครับ fullname นะครับ as string นะครับ อย่างนี้นะครับ ตัวที่2นะครับตัวแปรตัวที่2ก็เป็น public เหมือนกันนะครับ public เอาเป็น nickname นะครับ nickname นะครับ as ด้วย string นะครับเพราะว่าเราจะเก็บข้อความใช่ไหมครับเป็นตัวอักษรนะเราก็ใช้เป็น string ไปเลยนะครับสุดท้ายนะครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์นะครับ public เหมือนกันครับเป็น tel ครับ tel แล้วก็ วรรคด้วย as และก็ string นะครับ เก็บเป็น string ให้หมดเลยนะครับ อะไรที่เป็นตัวเลขนะครับที่เราจะนำไปคำนวณ เราค่อยเก็บเป็น integer หรือว่า double หรือว่า single นะครับ แล้วแต่ลักษณะของการเก็บข้อมูลของเรานะ แต่ถ้าเป็นข้อมูลที่เราไม่ได้ใช้ในการคำนวณนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ค่า true or false นะครับ เราก็เก็บเป็น string ให้หมดเลยนะครับ ง่ายๆนะ โอเคนะครับ และนี่ก็คือโค้ดในส่วนของโมดูลนะ ต่อมานะครับ อาจารย์จะบันทึกข้อมูลนะครับ หรือว่าบันทึกค่า 3 ค่านะครับ ก็คือชื่อ ชื่อเล่น และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ โดยมีการบันทึกข้อมูลนั้นๆ จากฟอร์ม1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ อาจารย์จะให้ฟอร์ม 2 และฟอร์ม 3 เรียกใช้งานข้อมูลนะจะมีวิธีการยังไง มาดูเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดีไซน์ฟอร์มกันก่อนแล้วกันนะครับ อาจารย์จะดีไซน์ง่ายๆนะ โอเคนะครับ
เป็นเทคสามตัวใช่ไหมก็เลยครับวางครับแล้วการกดทีละตรงนี้ก็นะจากนั้นเดี๋ยวเราครับก็นะสี่ตรงนี้นะ
จากนั้นนะครับในส่วนของฟอร์มที่2นะครับ แล้วก็ฟอร์มที่3นะครับ อาจารย์จะให้เขาเรียกใช้งานค่านั้นๆนะครับ ในโมดูลนะเราจะทำยังไงนะครับ ให้เขา get ค่านะครับ ค่านั้นๆมาจากโมดูลนะ ให้เราทำการดับเบิลคลิกในส่วนของ Title Bar ของฟอร์มนะครับ มันจะเข้าไปในส่วนของฟอร์มโหลดนะ ณ ตอนนี้อาจารย์อยู่ที่ฟอร์ม 2 เห็นไหมครับฟอร์ม 2 นะครับ แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์จะให้เขาแสดงข้อมูลนั้นๆ ผ่าน label แล้วกันนะ อาจารย์จะเอา label ออกมา 3 อันนะครับนะ2และก็ 3 นะ ใช้ฟอนต์เหมือนเดิมเนาะ เป็นไทยสารบรรณ PSK ขนาด 16 นะครับ อาจารย์ dash คุมเลยนะ เห็นไหมTS สารบรรณ PSK ตัวหนาขนาด 16 นะครับ พอเรา dash คุมนะครับ แล้วก็เราเซตค่า property เนี่ย เห็นไหม เขาจะทำการเซตค่า property ทั้ง 3 อันเลยนะครับนะโดยที่เราไม่ต้องคลิกแล้วเซฟทีละอันนะ นี่ก็เป็นเทคนิคหนึ่งนะครับในการเขียนโปรแกรมนะครับทำให้เราสามารถเขียนโปรแกรมได้เร็วขึ้นนะครับ ax ละกัน อันนี้ก็เป็น ax เห็นไหมอาจารย์ใส่เป็น ax นะ ax อย่างนี้นะครับ อันนี้ขาด x ไปตัวหนึ่ง <laughs> โอเคนะ x นะ จากนั้นนะครับไปที่ฟอร์ม 3 นะ เดี๋ยวอาจารย์ copy เลยเห็นไหมอาจารย์ copy นะ แล้วดับเบิลคลิกที่ฟอร์ม 3 จากนั้นวาง นี่ง่ายๆเห็นไหมไม่ต้องสร้างใหม่เลยนะครับ นี่นะฟอร์ม 2 ฟอร์ม 3 โอเคนะครับ จากนั้นนะครับในส่วนของฟอร์มที่ 2 ก่อนนะครับ อาจารย์จะไปเขียนโค้ดที่ฟอร์มที่ 2 ก่อนนะดับเบิลคลิกเข้ามาในส่วนของ Title Bar เห็นไหมหลังจากนั้นนะครับให้เราทำการเรียกใช้งานค่าที่เราบันทึกไว้ในส่วนของโมดูลผ่านโค้ดนี้ครับ เราจะอ้างชื่อของ label ใช่ไหมเพราะว่าอะไรนะครับ เราเรียกค่านั้นๆนะครับ ให้มาโชว์ที่ label นะครับ label อะไรนะครับ ของเรามีอยู่3 label ก็คือ label 1 2 และ 3 นะครับ ก็พิมพ์เลย label เห็นไหมครับ label 1 อ้างนามสกุลเขาก็คือ .text นะครับ ให้มีค่าเท่ากับตัวแปร full name full เห็นไหม เห็นไหมครับ พอเราประกาศค่าตัวแปรนั้นๆนะครับ ไว้เป็น public นะ ในส่วนของโมดูลเห็นไหมดับเบิลคลิกเข้ามาที่โมดูลเห็นไหมครับ เราประกาศเป็น public นะครับ public คือตัวแปรสาธารณะนะครับ ถ้าเราประกาศไว้นะครับในส่วนของโมดูลนะ ทุกฟอร์มในนี้เขาจะสามารถเรียกใช้งานค่านั้นๆได้เลยนะครับ โอเคไหมเดี๋ยวกลับไปที่ฟอร์ม 2 นะครับ ตอนนี้เราเก็บค่า full name ไว้ที่ label 1 นะครับ ในส่วนของ label 2 ล่ะนะครับ label 2 เราเก็บชื่อเล่นใช่ไหมlabel 2 text ให้มีค่าเท่ากับ nickname และก็สุดท้ายก็คือ label ที่ 3 เราให้เขานะครับแสดงค่าของหมายเลขโทรศัพท์ก็คือ tel tel อย่างนี้นะครับ เห็นไหมง่ายไหมอ่ะนะครับ อาจารย์อยากให้ในส่วนของฟอร์มที่ 3 เขาแสดงข้อมูลนี้ด้วยนะ อาจารย์ขอ copy นะแล้วก็ดับเบิลคลิกที่ฟอร์มที่ 3 นะครับ ดับเบิลคลิกเข้ามาในส่วนของ Title Bar จากนั้นวางโค้ดลงไป แค่นี้จบนะ ข้อสังเกตอย่างหนึ่งนะครับเรามาดูที่ฟอร์มที่ 3ทำไมอาจารย์สามารถ Copy โค้ดจากฟอร์มที่ 2 มาใส่ฟอร์มที่ 3 ได้เลย โดยที่โค้ดไม่ error สังเกตว่าชื่อ tool ที่เราเรียกมาใช้งานนะครับ มันเป็นชื่อเดียวกันนะครับอ่ะเรากลับมาที่ฟอร์มที่ 2 นะครับ สังเกตดูนะในส่วนของ Solution Explorer นะครับ อาจารย์คลิกที่ฟอร์มที่ 2 นะครับ tool ตัวแรกนะครับเป็น label 1 เห็นไหมtool ตัวที่ 2 เป็น label ที่ 2 เห็นไหมครับ สังเกตหัวข้อ name นะแล้วก็ tool ตัวที่ 3 เป็น label ที่ 3 นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เปิดเข้ามาที่ฟอร์มที่ 3 tool ตัวแรกชื่อก็คือ label 1 tool ตัวที่ 2 ชื่อก็คือ label 2 และก็ tool ตัวที่ 3อ้าวเข้ามาทำไมเนี่ย tool ตัวที่ 3 ชื่อก็คือ label 3 เห็นไหมครับ ดังนั้นนะครับอาจารย์ก๊อปโค้ดจากฟอร์มที่ 2 มาใส่ฟอร์มที่ 3 ได้เลยนะครับ เนื่องจากว่า tool ของเขานั้นชื่อมันเหมือนกันนั่นเองนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เรากลับไปที่ฟอร์ม 1เราได้โค้ดในการแสดงผลแล้วใช่ไหมเรามีการแสดงผลทุกครั้งที่เรามีการเรียกใช้งานฟอร์มนั้นๆนะครับไอ้ฟอร์มนั้นๆเขาจะมีการดึงค่าจากโมดูลไปแสดงนะโอเคไหมจากนั้นนะครับในฟอร์มที่1นะครับฟอร์มนี้อาจารย์จะให้เป็นฟอร์ม main นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขยายหน่อยนะครับ แล้วก็สร้างปุ่มมาอีก 2 ปุ่มแล้วกันนะครับ นี้นะครับ แล้วก็ Copy ปุ่มนี้อีกนะ เดี๋ยวย่อหน่อยนะครับ อันนี้ก็ย่อหน่อยนะครับ อาจารย์จะตั้ง text ของปุ่มว่าฟอร์มที่ 2 แล้วกันนะครับ FORM 2นะนี่นะครับ แล้วก็อีกปุ่มหนึ่งนะครับ ก็ให้มันเป็นฟอร์มที่ 3 นะครับ คือเมื่อคลิก 2 ปุ่มนี้เขาจะโชว์ฟอร์มที่ 2 แล้วก็ฟอร์มที่ 3 ตามลำดับนั่นเองนะครับอ้าว2เลยโอเค3นะครับ จากนั้นนะครับในการบันทึกค่านะครับ อาจารย์จะให้เขาบันทึกค่าเมื่อเรากดปุ่ม save นะ เมื่อเรากดปุ่ม save เขาจะเอาค่าจาก text box ทั้ง 3 ตัวนี้มาเก็บไว้ที่ Module นะครับ ในส่วนของตัวแปร full name nickname และก็ tel นะครับนะมันจะเก็บยังไงอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับดับเบิลคลิกในปุ่ม save นะครับทำไมถึงดับเบิลคลิกในปุ่ม save เพราะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นนะครับ เหตุการณ์ในการบันทึกมันเกิดขึ้นเมื่อเรากดปุ่ม save นั่นเองนะโอเค กดปุ่ม save นะครับดับเบิลคลิกเข้ามาในปุ่ม save นะครับ สังเกตดูว่า button อาจารย์ไม่ได้ตั้งชื่อเขานะครับ ชื่อของเขานะครับในส่วนของ private sub มันถึงเป็น button 1 underscore click นะครับโอเคนะอาจารย์ขอไม่ตั้งชื่อนะครับ text box ทั้ง 3 ตัวอาจารย์ก็ไม่ได้ตั้งชื่อนะครับ ดังนั้นแล้วชื่อของเขาก็จะเป็น text box ที่ 1 text box ที่ 2 text box ที่ 3 นั่นเองนะการจะบันทึกค่าจาก text box ลงไปยัง Module นะครับ การจะบันทึกนะ เราจะต้องมีการเรียกใช้งานตัวแปรนะครับเอาชื่อตัวแปรขึ้นก่อนนะทีนี้นะไม่ได้เอาตัวแปรตามท้ายนะ เอาตัวแปรขึ้นก่อนนะครับ ก็คือตัวแปร full name นะ full name ใช่ไหม full name ไม่มีนามสกุลนะครับเขาเป็นตัวแปรนะ ให้มีค่าเท่ากับ text box 1 text นี่เห็นไหมก็คือให้ตัวแปร full name เก็บค่าจาก text box 1 text นั่นเอง ใช่ไหมครับ ต่อไปก็คือให้ตัวแปร nickname นะครับ nickname ตัวแปร nickname ให้มีค่าเท่ากับข้อมูลใน text box ที่2 text อย่างนี้นะครับ สุดท้ายก็คือให้ตัวแปร tel tel นะครับ ให้มีค่าเท่ากับข้อมูลใน text box ที่3 text อย่างนี้ เห็นไหม ง่ายไหม <laughs> นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากลับไปในส่วนของการดีไซน์ของฟอร์มที่1นะ ฟอร์มที่1ดีไซน์นี่ไงนะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกในส่วนของปุ่มฟอร์ม2นะครับ กลับไปที่ดีไซน์อีกรอบนึง แล้วก็ดับเบิลคลิกในปุ่มฟอร์ม3นะครับทำไมถึงทำอย่างนี้นะ เราจะให้ฟอร์มที่ 2 และ 3 มันโชว์ขึ้นมาเมื่อเราคลิกที่ button นั่นเองใช่ไหมครับจากนั้นนะครับในส่วนของ button ที่ 2 ก็คือปุ่มในการเรียกใช้งานฟอร์ม 2 อาจารย์ก็จะเขียนโค้ดว่า form นะครับ form ฟอร์มที่2 dot show นะครับ show นี่นะ จากนั้นในส่วนของฟอร์มที่ 3 นะครับ ในปุ่มฟอร์ม 3 อาจารย์ก็จะให้เขาฟอร์มนะครับ form ฟอร์มที่ 3 แล้วก็ dot ด้วย show อย่างนี้ นะครับ จบ โค้ดมีแค่นี้เองนะ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยละกันนะครับ ในเบื้องต้นนะครับ เมื่อเรากดทดสอบโปรแกรมนะครับ ฟอร์ม 1 จะโดนเรียกใช้งานก่อนใช่ไหม ตามลำดับเลยนะครับ เราไม่ได้เซตไว้ในส่วนของ My Project นะครับ ดังนั้นเขาจะใช้ค่า default ของเขาก็คือฟอร์มไหนโดนสร้างขึ้นมาเป็นครั้งแรก เขาก็จะเรียกใช้งานฟอร์มนั้นเป็นครั้งแรกนั่นเองนะ โอเคนะครับ อาจารย์จะบันทึกชื่อสกุลก่อนนะครับ เป็นนายอะไรดี นายประยวย หัวคุด อย่าผวนนะ ไม่เอานะ ชื่อประยวย นะครับ มือถือ 088 993 2211 อย่างนี้นะ พออาจารย์ได้ค่าตามนี้นะครับ แล้วอาจารย์กดที่ปุ่ม save เขาจะนำค่าทั้ง 3 ค่านี้ไปเก็บไว้ที่โมดูลแล้ว เมื่อเรากดปุ่ม save นะ เขาเอาค่าทั้ง 3 ไปเก็บไว้ที่โมดูลแล้ว เป็นจริงไหมนะครับ เดี๋ยวเราลองกดที่ปุ่มฟอร์ม 2 เห็นไหมครับ นายประยวยหัวคุดนะครับ ค่านี้มาโชว์ที่ฟอร์ม 2 แล้วนะ เอาปิดไปดิ กดที่ปุ่มฟอร์ม 3 ดู ตอนนี้ฟอร์ม 3 นะ เห็นไหมครับ ค่านี้ก็มาโชว์ที่ฟอร์ม 3 นะสมมติอาจารย์เปลี่ยนค่าใหม่ล่ะ อาจารย์เอาชื่อดีๆนะครับ เป็น สมหมายนะครับ เป็นนายสมหมายเนาะ สมหมาย น้อยใหญ่ อย่างนี้นะครับ ชื่อ นายหมาย เปลี่ยนเบอร์โทรหน่อยนะครับ 099 992 9999 แล้วกดปุ่ม save อีกทีหนึ่ง ทันทีที่เรากดปุ่ม save นะครับ ค่าในโมดูลก็จะเปลี่ยนไปนะ เพราะอะไรนะครับ เรามีการส่งค่าใหม่ไปเก็บไว้ที่โมดูลนะครับ ผ่านตัวแปรทั้ง 3 ตัวก็คือตัวแปร full name nickname แล้วก็ตัวแปร tel นะครับ กดโชว์ฟอร์ม 2 นี่ เห็นไหมครับ นายสมหมาย น้อยใหญ่ นะครับ ฟอร์มที่ 3 โชว์ขึ้นมาเหมือนกัน เห็นไหมครับ และนี่ก็คือเทคนิคในการส่งค่าไปเก็บที่โมดูลนะครับ แล้วเรียกใช้งานผ่านฟอร์มต่างๆครับ สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ในการสร้างโปรเจกต์ของตัวเองได้นะครับ และก็ใครที่มีข้อสงสัยที่อยากจะซักถามนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้วก็ใครที่ชอบคลิปนี้ อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามนะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อไปจากดร.ชัว Channel ครับ ขอบคุณครับ